ข้านั้นดีกว่าอาดัม ข้าเหนือกว่าที่ท่านสร้างอาดัมขึ้นมา พระองค์สร้างข้าขึ้นมาจากไฟอันสูงส่งไม่ใช่หรอ แต่ขณะเดียวกันอาดัมพระองค์สร้างมันมาจากดินธาตุดินที่ต่ำต้อยนั่นเองแล้วมันก็ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้ว่า มันยอม มันจะต้องลงนรกตลอดชั่วกับกัดชั่วกัน แต่ขอได้ไหมขอให้ชะลอเวลาการลงโทษมันก่อนมันจะขอลวงลูกหลานอาดัมให้มากที่สุดจนถึงวันกิยามะห์ให้ไปอยู่กับมันในขุมนรกตลอดชั่วกับชั่วกันให้มากที่สุด ท่านพี่น้อง ผู้นรพิยาได้รับความเมตตาปราณี อยู่ในความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกท่าน การตะกับบุร หรือที่เราให้ความหมายกันว่าการเย่อหยิ่งจองหอง คนเยอะคนยะโสโอหัง คนที่ชอบสำคัญตนผิด อวดดี อวดรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่น พยายามให้ทุกคนเห็นว่าฉันนี่เก่ง ฉันนี่แน่ ฉันรวยกว่าดีกว่า มีความรู้มากกว่าเป็นคนดีกว่า แล้วก็จะมักจะดูคนอื่นนั้น ด้อยค่าไปเสียหมด ลักษณะดังกล่าว เป็นลักษณะอุปนิสัยและเป็นสันดานที่น่ากลัว เป็นอันตรายต่อความอีหม่านศรัทธา ซึ่งใครก็ตาม ที่ครอบครองลักษณะอันนี้เอาไว้ มันจึงเป็นอันตรายต่อความเป็นมุสลิมของเขาความเป็นมุมินของเขา มันเป็นลักษณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารังเกียจ ถึงขั้นในวันกิยามะห์ อัลลอฮฺจะไม่นับว่าเขาผู้นั้นเป็นคนที่มีอีหม่านศรัทธาพระองค์อย่างจริงๆจังๆเลย เพราะนั่นเท่ากับว่าเขาเอาคุณลักษณะของพระองค์อันสูงส่งยิ่งใหญ่ เอายื้อแย่งเอามาสวมใส่อยู่ที่ตัวของเขาเอง ทั้งนี้ปรากฏในหะดีษกุดซี ใน หะดีษของอบูดาวูดได้กล่าวว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงประกาศสิทธิ์เอาไว้ว่า ความยิ่งใหญ่เกรียงไกร ความสูงส่ง นั่นเปรียบเสมือนอาภรณ์เสื้อคลุมของข้า ใครก็ตามบังอาจดึงมันออกมาจากตัวข้าแม้เพียงเล็กน้อย ข้าจะจับเขาคว่ำหน้าและโยนลงไปในขุมนรกให้อยู่ในนั้นชั่วกับชั่วกัน เพราะฉะนั้น ลักษณะดังกล่าวเป็นลักษณะของกาเฟร คนปฏิเสธเนรคุณ ไม่ใช่ลักษณะของคนที่เป็นมุสลิมมุมินเลยแม้แต่น้อย ลักษณะของมุสลิมมุมินนั้น นั่นคือเรามีความนอบน้อมถ่อมตน สำนึกอยู่ตลอดเวลาว่า เรานั้นเป็นบ่าวผู้ต่ำต้อยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสากลจักรวาลแห่งนี้ ได้สร้างเราขึ้นมา เราเกิดมามีหน้าที่สำคัญ นั่นก็คือน้อมรับคำบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยอมจำนนต่อทุกสิ่งที่อัลลอฮฺทรงมีคำบัญชา และก็จะต้องออกห่างไกลจากทุกสิ่งที่อัลลอฮฺทรงห้าม อัลกุรอานมากมายหลายหลากอายะห์เหลือเกิน ตลอดจนคำเตือนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ชี้ให้เห็นถึงอนาคตในบั้นปลาย ของคนที่มีความตะกับบุร คนที่เย่อหยิ่งจองหองอวดดีอวดเด่นเอาไว้ชัดเจนว่า นั่นคือความตกต่ำความต่ำต้อยไร้เกียรติในบั้นปลาย ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เลยทีเดียว ซึ่งตั้งแต่ในชีวิตดุนยา ทุกคนจะได้เห็นความอัปยศอดสู ร่องรอยแห่งการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้คนรุ่นหลังไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง ซึ่งเมื่อเขาผ่านชีวิตในโลกดุนยานี้ไปแล้ว ต่อจากนั้นเขาจะต้องเพ่นพำนักอยู่ในโลกหน้าอาคิเราะห์ในนรกอันแสนที่เจ็บปวดทรมานชั่วกัปชั่วกัลป์ทีเดียว สิ่งแรก ที่เรารู้กัน คนที่ตะกับบุรเริ่มต้นเลย ก็มาจากอิบลิสนั่นเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะห์ซอด อายะที่ 75-76 ซึ่งมันหลงตัวเอง มันคิดว่ามันเหนือกว่าท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม จนทำให้มันหยิ่งยะโสโอหังทรนงตนหลงตัวเอง จนไม่สนใจคำบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺมีคำบัญชาว่าอย่างไร อัลลอฮฺมีคำบัญชาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเมื่ออัลลอฮฺได้สร้างท่านนบีอาดัมขึ้นมา ก็มีคำบัญชาให้เหล่าบรรดามวลมลาอิกะห์ สรรพสิ่งทั้งหลายนั้น จะต้องสุญูด คือให้การคารวะอย่างสูงสุดต่อท่านนบีอาดัมที่อัลลอฮ์ทรงสร้างขึ้นมา แต่อิบลิสไม่ยอม อิบลิสไม่ยอมที่จะสุญูดต่ออาดัม ทุกสิ่งทุกอย่างยอมสุญูดหมด ให้เกียรติต่อท่านนบีอาดัมซึ่งอัลลอฮ์มีคำสั่งเช่นนั้น แต่อิบลิสไม่ยอม อัลลอฮ์จึงตรัสถามอิบลิสว่า กาลยาอิบลิส มามะนะกะอันตัสญูดลิมาคอลักตุบิยะดัยอัสตักบัรตะอัมกุนตะมินัลอาลีน กาลอะนะค็อยรุมมินคอลักตะนีมินนาริวะคอลักตะฮูมินตีน อิบลิส อะไรเหรอมันขัดขวางเจ้าไม่ให้เจ้าโค้งคารวะให้เกียรติต่อสิ่งที่สร้างข้าได้สร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือของข้าเอง เจ้าทำไมถึงยะโสอหังนัก ถึงขัดคำสั่ง หรือเจ้าคิดว่าเจ้านั้นสูงส่งเหนือกว่าอวดดีถึงได้เป็นอย่างนี้เหรอ อิบลิสตอบว่า ก็ในเมื่อ ข้านั้นดีกว่าอาดัม ข้าเหนือกว่าที่ท่านสร้างอาดัมขึ้นมา พระองค์สร้างข้าขึ้นมาจากไฟอันสูงส่งไม่ใช่หรอ แต่ขณะเดียวกันอาดัมพระองค์สร้างมันมาจากดินธาตุดินที่ต่ำต้อยนั่นเอง อิบลิสก็จึงไม่ยอมสุญูดต่ออาดัม ที่มันเริ่มที่มันจะขัดคำสั่งกับอัลลอฮ์แล้วมันในวันอาคิเราะห์มันจะต้องลงนรกชั่วกัปชั่วกัลป์ มันก็เริ่มมาจากอะไรเพราะตะกับบร ความเย่อหยิ่งจองหนอวดดี ก่อนที่มันจะขัดคำสั่ง เพราะมันคิดว่ามันเหนือกว่า มันเหนือกว่าสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง ไม่ว่าอะไรทุกคนที่เป็นมุสลิมมุมิน ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมา อัลลอฮ์สั่งอะไรเราต้องปฏิบัติตาม แต่อิบลิสไม่ปฏิบัติตามเพราะอะไรเพราะมันคิดว่าทำไมมันต้องสุญูดให้กับคนอย่างอาดัมด้วย อาดัมถูกสร้างมาจากดินที่ต่ำต้อยแต่มันถูกสร้างมาจากธาตุไฟที่สูงส่ง นี่แหละครับผลร้ายและผลลัพธ์ แล้วมันก็ขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้ว่า มันยอม มันจะต้องลงนรกตลอดชั่วกัปกันชั่วกัน แต่ขอได้ไหมขอให้ชะลอเวลาการลงโทษมันก่อน ยังไงยังไงวันนี้มันผิด กับอาดัมมันจะขอลวงลูกหลานอาดัมให้มากที่สุดจนถึงวันกิยามะห์ให้ไปอยู่กับมันในขุมนรกตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์ให้มากที่สุด อัลลอฮ์ก็อนุญาต ไม่ว่าใครจะขอดุอาอัลลอฮ์อนุญาตให้มันทำเช่นนั้นได้ แต่อัลลอฮ์บอกว่า คนที่จะตามเจ้า คนที่เจ้าจะล่อลวงได้คนที่อีหม่านอ่อนแอหรือไม่อีหม่านศรัทธานั่นแหละถึงจะตามเจ้า แต่คนที่เขายังอีหม่านศรัทธาต่อข้าอย่างเข้มแข็งมีความตักวายำเกรงเจ้าไม่สามารถล่อลวงเขาได้เป็นอันขาด และในวันสุดท้ายในวันกิยามะห์เจ้า กับคนที่เจ้าล่อลวงได้สำเร็จจะต้องลงไปอยู่ในขุมนรกชั่วกัปชั่วกัลป์ ฟะอูซิบิลลาห์ โอ้อัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองเราทุกคนด้วยเถอะ อย่าให้เราตกเป็นเหยื่อของอิบลิสอย่าให้เราเป็นหนึ่งจากคนที่มีความตะกับบรเย่อหยิ่งจองหองอวดดีอวดตนคิดว่าเราเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นเลย ขอให้เรารำลึกอยู่เสมอว่าทุกลมหายใจว่าเราเป็นบ่าวผู้ต่ำต้อยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเกิดมาเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์และทำตามห้ามตามใช้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงมีคำบัญชาใช้ไว้นั่นเอง ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรัก ตลอดระยะเวลาอัลกุรอาน ได้พยายามสาธยายเล่าให้เราฟังถึงประวัตินบีองค์ต่างๆถึงผู้คนต่างๆที่เขาเย่อหยิ่งจองหองและไม่ยอมปฏิบัติตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ ถึงเรื่องนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ที่มีเรื่องของการน้ำท่วมโลกไม่เหลือมีใครที่มีชีวิตหลงเหลืออยู่เลยเหลืออยู่เพียง5 6 คนเท่านั้นเอง ไม่ถึง10คนที่มีชีวิตรอดจากในยุคของท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม อัลลอฮ์ให้ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามมาแต่งตั้งให้เป็นนบีแล้ว อัลลอฮ์ให้นบีนูฮ์มีอายุยืนยาวที่สุดอัลกุรอานบอกว่าท่านนบีนูฮ์มีอายุยืนยาวถึง950ปี ท่านนบีนูฮ์พยายาม ดะวะห์ให้ผู้คนประชากรทั้งหลายนั้นจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงองค์เดียวเท่านั้น เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราจะมาอิบาดะห์สิ่งอื่นไม่ได้ต้องนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและอัลลอฮ์ใช้อะไรต้องทำตามอย่างมั่นคงอัลลอฮ์ห้ามต้องห่างให้ไกลที่สุดแต่ผู้คนในยุคนั้นในสมัยนั้นทั้งหมด ไม่ฟังท่านนบีเนาะ หาว่าท่านนบีเป็นคนแก่ไร้เหตุผล ท่านเป็นคนที่อ่อนแอท่านเป็นคนจนท่านไม่ได้มีอะไรเลยลูกหลานท่านก็มีน้อยเหลือเกินพวกเรามีอะไรเหนือกว่าเจ้าไม่ต้องมาสอนข้าหรอก แม่ท่านนบีนูฮ์สอนยังไงอะไรยังไงก็ถึงขั้นไม่ได้ไปแต่ตามอย่างเดียวเยาะเย้ยถากถางท่านนบีนูฮ์ด้วยเจ้าไม่ต้องมาคิดกับเราหรอก เจ้ามันก็คนกลุ่มน้อยแค่5 คน6 คนอย่ามาคิดกับเจ้ากับข้าเลย แม้กระทั่งลูกนบีนูฮ์คนหนึ่งก็ไม่ยอมศรัทธาตามพ่อด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อถึงเวลาอย่าลืมนบีนูฮ์สั่งสอนคนไปถึง950 ปีแต่ไม่มีใครยอมตามเลยมีแค่ 5-6 คนเท่านั้นเอง อัลลอฮ์จึงสั่งให้ท่านนบีนูฮ์ ต่อเรือขึ้นมาลำหนึ่งเป็นเรือที่ใหญ่ทีเดียว แล้วเมื่อต่อเรือเสร็จแล้วก็ให้เอาสัตว์แต่ละชนิดที่หาได้ เอาไปอย่างละคู่อย่างละคู่เอาขึ้นไปอยู่บนเรือ แล้วก็ให้ทุกคนที่อีหม่านศรัทธานั้นขึ้นไปอยู่บนเรือกับท่านนบีนูฮ์ เมื่อทุกคนขึ้นไปอยู่บนเรือเสร็จอัลลอฮ์ก็ให้มีสัญญาณเกิดขึ้น ก็คือให้ ฝนเริ่มตกมาอย่างรุนแรงและไม่ว่าจะมีตาน้ำที่ไหนก็ให้มีตาน้ำไหลออกมาในที่สุดเกิดในขั้นเกิดน้ำท่วมโลกขึ้นมา ไม่มีสิ่งใดที่มีชีวิตหลงเหลืออยู่เลย เหลือแต่คนที่อยู่บนเรือกับสัตว์ที่ท่านนบีนูฮ์ได้เอาขึ้นไว้บนเรือนั้นเท่านั้นเอง ขณะนั้นเองลูกชายนบีนูฮ์คนหนึ่ง ก็บอกว่านบีนูฮ์ก็เรียกกลับมาอยู่ขึ้นบนเรือลูกเดี๋ยวทุกคนจะต้องตายหมดเพราะอัลลอฮ์จะลงโทษให้หมดให้หมดสิ้น ไม่หรอกลูกชายบอกว่าอัลลอฮ์ทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวฉันจะหนีขึ้นบนภูเขาที่สูงที่สุด แล้วยังไงน้ำก็ท่วมไม่ถึงหรอกโยนใจไปอยู่ไปบนยอดเขา แต่ในที่สุดน้ำท่วมหมดยอดเขาที่สูงที่สุดทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีเหลืออะไรอีกเลย เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปเมื่อน้ำลด เหลือแต่คนที่อยู่บนเรือกับสัตว์ที่เอาไว้ได้เท่านั้นเอง แล้วผู้คนและท่านนบีนูฮ์ก็ยกมือวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ายาร็อบ ยาอัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้กับลูกชายของข้าพเจ้าได้เถอะ ลูกชายของเจ้าได้ทำผิดไปแล้วยาอัลลอฮ์อภัยโทษให้เขาได้เถอะ อัลลอฮ์ตำหนิท่านนบีนูฮ์ลงมาในทันทีเลยอะโอ้นูฮ์ มันไม่ใช่ลูกชายของเจ้า มันทรยศเนรคุณต่อข้า มันกาเฟร มันมุชริกมันไม่ฟังสั่งของข้าอย่าคิดต่อไปนี้จากนี้ไปให้นึกว่ามันไม่ใช่คนของเจ้าไม่ใช่ลูกของเจ้าอีกต่อไป เพราะมันไม่มีศรัทธาต่อข้า ท่านนบีนูฮ์จึงต้องขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เพียงแต่สอนให้รู้ว่าอัลลอฮ์ลงโทษอย่างเจ็บแสบกับคนที่ทรยศเนรคุณเย่อหยิ่งจองหอง แม้กระทั่งคนที่เป็นลูกเราแท้ๆ ถ้าหากตายไปในฐานะที่เขาไม่อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หน้าที่เราไม่ต้องไปละหมาดให้เขาถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ใช่มุสลิมแล้วไม่ให้นับด้วยว่าเขาเป็นลูกของเรานบีนูฮ์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เป็นถึงนบีขอดุอาอัลลอฮ์อภัยให้กับท่านเถอะนบีอัลลอฮ์บอกว่า เขาไม่ใช่ลูกของเจ้า ตราบจนถึงวันกิยามะฮ์ก็ไม่ใช่ลูกของเจ้า เพราะใครก็ตามที่ไม่อีหม่านศรัทธาเขาไม่ใช่อยู่ในวงวานไม่อยู่ในครอบครัวของเจ้าอีกต่อไป แล้วก็ต้องอยู่ในกลุ่มของชนที่อยู่ในขุมนรกตลอดชั่วกัปชั่วกัล ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรัก อีกเช่นเดียวกัน สมัยของท่านนบีลูต อะลัยฮิสสลาม ท่านนบีลูตก็อยู่ในช่วงของท่านนบีอิบรอฮีมเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่าประชาชนของท่านนบีลูตในสมัยนั้น พวกเขาทำลายทุกสิ่งที่เป็นเขาเป็นคนอหังกาเป็นคนเย่อหยิ่งจองหอง เป็นคนที่คิดว่าตัวเองเหนือที่สุดแล้วเขาเป็นกลุ่มชนที่คิดว่าเป็นกลุ่มชนที่มีอำนาจทุกคนจะต้องแล้วเขาสร้างมาตรฐานสังคมขึ้นมาใหม่ โดยไม่เอามาตรฐานแห่งคุณงามความดีมาใช้ สังคมของคนในยุคของนบีลูตนั้นเป็นสังคมที่มีการ ฉุดกระชากแล้วก็เอามาลากเอาผู้หญิงมาข่มขืนแล้วเอามาทำร้ายกันมีการปล้นสะดมมีการโกงมีการทำซินากันแพร่หลายไปหมดเลย และที่สำคัญเกินกว่านั้น สมัยนบีลูตไม่สนใจผู้หญิงเลย ก็มีพวกลักเพศต้องการจะ เอาผู้ชายด้วยกันมาอยู่ร่วมหลับนอนด้วยกัน โดยไม่ให้เกียรติกับผู้หญิงเลยพวกเขาเป็นยุคที่ว่าเป็นยุคของการที่ว่าทำลายจริยธรรมอันงดงาม นั่นก็คือว่าผู้ชายผู้ชายจะสมสู่ด้วยกันเองโดยไม่สนใจผู้หญิง และมีการปล้นสะดมอยู่กันจนกระทั่งอัลลอฮ์ได้ให้ญิบรีลมาบอกท่านนบีนูฮ์ ว่าให้ท่านเตรียมออกเดินทางแต่เช้าตั้งแต่ออกเดินทางตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เพราะอัลลอฮ์เตรียมที่จะลงมาทำลายคนในเมืองนี้ให้หมดสิ้นแล้วล่ะอัลลอฮ์ต้องการทำลายให้หมด เพราะพวกเขาได้ทำลายจริยธรรมอันงดงามที่อัลลอฮ์สั่งเอาไว้ ขณะที่ญิบรีลแปลงกายเข้ามาเป็นชายหนุ่มรูปงามแม้กระทั่งชาวเมืองเห็นว่าญิบรีลมาทุกคนก็เตรียมที่จะเข้าไปฉุดกระชากเอาญิบรีลไปข่มขืนเพราะเห็นเป็นผู้ชายหนุ่มแต่ท่านนบีนูฮ์ก็พยายามกันไม่ให้พวกเขาเข้ามาใกล้ กับมาลาอิกะฮ์ที่อัลลอฮ์ส่งมา ในที่สุดเมื่อถึงตอนค่ำท่านนบีนูฮ์กับครอบครัวและคนที่อีหม่านศรัทธาก็ได้อพยพหนีออกไปให้ไกลอัลลอฮ์บอกให้ไปให้เร็วที่สุด แล้วอย่าให้ใครสักคนหนึ่ง หันกลับมามองเมืองนี้เป็นอันขาดเมื่อจะได้ยินเสียงอะไรหรือจะเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ให้ไปแล้วอย่าหันกลับมาเอง ท่านนบีนูฮ์ก็ไปให้ไกลแสนไกล แล้วก็พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งอัลกุรอานได้บอกเอาไว้ว่าขณะนั้นเองอัลลอฮฺได้สั่งให้ญิบรออีลเอาปีกของท่านน่ะเอามาแซะเมืองเมืองนี้ขึ้นมา แล้วก็เมืองของนบีลูตทั้งหมดแล้วก็เอาขึ้นไปบนชั้นฟ้าแล้วก็คว่ำเมืองนี้ไม่มีสิ่งใดมีชีวิตหลงเหลืออยู่เลยที่นั่น นั่นขณะเมืองนบีลูตหรือเมืองโซดอม ก็คือบะฮรุลมัยยิดหรือเดดซีปัจจุบันนี้เอง วันนี้เองก็ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตไม่มีปลาสักตัวนึงสามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้เลยเพราะเป็นทะเลที่เค็มจัด แล้วไม่มีอะไรที่อัลลอฮ์ทำลายเมืองนี้จนไม่มีใครหลงเหลืออยู่กินหลายประเทศด้วยกัน เพราะว่าความ อาณาเขตของเมืองมันนี้ที่มาเลกาได้มาทำลายเมืองนี้ แต่ขณะที่ทุกคนหนีไปรอดพ้นหมด แต่คนหนึ่งเป็นคนที่ใกล้ชิดกับท่านนบีนู กับท่านนบีลูตมากที่สุด นั่นก็คือภรรยาของท่าน ภรรยาของท่านเมื่อเกิดเหตุการณ์อัลลอฮ์สั่งแล้วให้ไปไม่ว่าจะได้ยินเสียงอย่าหันกลับมามอง แต่เนื่องจากภรรยาของท่านเป็นคนที่ละเมิดคำสั่งต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ไปเห็นดีเห็นงามกับพวกกลุ่มชนที่ไร้ศรัทธา อัลลอฮ์จะภรรยาหันกลับมามองก็ตกใจเพราะเห็นภาพนั้นมันเป็นภาพที่ไม่มันเป็นภาพที่เหนือจินตนาการ เมืองทั้งเมืองถูกถล่มขึ้นไป จนกระทั่งหะดีษบางหะดีษบอกว่ามาลาอิกะฮ์ยังได้ยินเสียงไก่ขันที่ยกขึ้นไปบนชั้นฟ้าแล้วก็เอาถล่มลงมา มันจึงกลายเป็นเดซีปัจจุบันนี้เอง และภรรยาก็ตายอยู่ตรงนั้น นี่แหละฮะเมื่ออัลลอฮ์จะทำลายคนที่ทรยศเนรคุณต่ออัลลอฮ์ คนที่เย่อหยิ่งจองหอง แม้กระทั่งคนที่เป็นภรรยาคนที่อยู่ใกล้ชิดแต่ถ้าทำความผิดก็ไม่เว้นให้แต่ประการใด นี่แหละครับภาคผล และก็บั้นปลายสุดท้ายมันมีแต่ความตกต่ำและต่ำต้อยทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์ และสิ่งที่อัลกุรอานได้เล่าไว้ส่วนใหญ่ไม่ใช่เราจะตกต่ำเฉพาะจะต้องไปตกต่ำอยู่ในนรกชั่วกัปชั่วกัลป์ในอาคิเราะห์เท่านั้นนะอัลลอฮ์มันจะเล่าเหตุการณ์ที่เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ดุนยานี้เป็นต้นไป นัมรูด กษัตริย์ผู้เรืองอำนาจยิ่งใหญ่รวยล้นฟ้าแล้วก็มีกองทัพมีอะไรที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินในยุคนั้นในสมัยของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม นัมรูดได้ตั้งตัวเป็นศัตรูได้ตั้งตัวเป็นพระเจ้าเองและบังคับให้ทุกคนนั้นยกฐานันดรกราบไหว้เขาเป็นพระเจ้า อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเขาสำลักในความร่ำรวยที่เขาได้และสำลักในเรื่องของเขามีอำนาจวาสนามีกองทัพที่ใหญ่โตไม่มีใครสามารถรุกรานเขาได้และร่ำรวยที่สุดในสมัยนั้นสั่งอะไรต้องเป็นอย่างนั้นทั้งหมดทุกอย่างจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาสั่งเป็นตามอารมณ์เขาได้ทั้งหมด พอนัมรูดรู้ว่าท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามมีการเผยแพร่ให้ผู้คนจะต้องไม่อิบาดะห์ไม่สักการะมนุษย์ด้วยกันไม่สักการะสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียว นัมรูดได้ความหยิ่งผยองด้วยกับตะกับบรสั่งให้ไปเชิญตัวอิบรอฮีมมาพบข้า แล้วถามว่า ใช่หรือที่เจ้าได้ทำให้พวกคนทั้งหลาย ให้ปฏิเสธในการที่เขาจะต้องมาอิบาดะห์ต่อข้ากราบไหว้ข้าแล้วไปกราบไหว้พระเจ้าของเจ้า นบีบอกใช่ แล้วพระเจ้าของเจ้ามีอะไรดี ท่านนบีอิบรอฮีมก็บอกว่า แท้จริงพระเจ้าของฉันนะ ได้สามารถมีอำนาจเดชานุภาพ ความเป็นความตาย จะให้ใครเป็นจะให้ใครตายอยู่ในอำนาจเดชานุภาพขององค์ทั้งสิ้น นี่คือพระเจ้าของข้า ผู้ทรงเดชานุภาพเหนือสิ่งอื่นใด นัมรูดด้วยความกระหังกา ด้วยความตะกับบุรก็บอกว่า ข้า ก็ทำได้ ข้าไม่ได้ไปข้ากันทำข้าก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปเลยเจ้าบอกใช่ไหมร็อบบีอัลลซียุฮยียุมีตอัลลอฮ์นั่นน่ะให้ใครเป็นก็ได้ให้ใครตายก็ได้ ข้าก็เหมือนกัน และนัมรูดก็สั่งให้ทหารไปเอาคนมาสองคน คนหนึ่ง กำลังถูกตัดสินอยู่มีโทษเตรียมตัวที่ประหารชีวิตนั้นบอกเอาคนนี้ จะต้องถูกประหารใช่ไหมยกโทษให้ไปข้าปล่อยเจ้าเป็นอิสระ ส่วนอีกคนหนึ่งไม่มีความผิดอะไรเลยเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดท่านแล้วก็ให้มาพบ คนนี้เหรอ เอามันไปหารชีวิตให้เห็นให้ทุกคนเห็นให้หมดเลย นี่ไง ใครจะให้เป็นจะให้ตายข้าก็ทำได้ไม่ได้แพ้พระเจ้าของเจ้าหรอก แล้วก็ท่านนบีอิบราฮิมก็บอกกับนกว่า ฟะอินนัลลอฮะยะตีบิชชัมซิมินัลมัชริกฟะติบิฮามินัลมักริบ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเดชานุภาพ อัลลอฮ์ของพระเจ้าของข้าสามารถดลบันดาลให้ ดวงตะวันนั้นขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตก เจ้าทำได้ไหม นัมรูดฟังเช่นนั้นก็เงียบทำไมไม่ถูกเพราะคนก็ฟังอยู่เพราะไม่มีความสามารถจะทำได้ อัลลอฮ์สามารถทำให้ดวงตะวันนั้นขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกถ้าเจ้าเก่งเท่าอัลลอฮ์จงทำให้มันตกทางทิศตะวันออกแล้วก็ไปตกทางทิศตะวันขึ้นสิ ก็ทำไม่ได้ แต่ในที่สุดด้วยความอหังกาของนัมรูดมันก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็พยายามแกล้งทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งว่าจะเอาท่านนบีอิบราฮิมไปเผาไฟต่อหน้าคนด้วย และแต่ที่สุดอัลลอฮ์ก็แสดง เดชานุภาพอัลลอฮ์ได้เห็น เจ้าอ้างว่าเจ้าเป็นพระเจ้าเหนือผู้คนใช่ไหม อัลลอฮ์ก็ให้ทุกคนได้เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ชิดและคนที่เป็นคนที่เฉลี่ยคนที่เป็นทหารคนใกล้ชิดของนัมรูดให้บั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ยให้เห็นเลยว่าเขาไม่มีอำนาจอะไรเลย แม้กระทั่งจะช่วยชีวิตตัวเองก็ไม่ได้ ให้ตายอย่างอัปยศให้จะได้ทุกคนจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง ในขณะที่เขากำลังว่าราชการอยู่ อัลลอฮ์ก็ดลบันดาลให้บ่าวข้าทาสของพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมานั่นคือให้มีตัวริ้นตัวอะไรตัวเล็กแทบจะมองไม่เห็น เข้าไปในโพรงจมูก ของนัมรูดของกษัตริย์นัมรูดขณะว่าราชการอยู่ ขณะเดียวกันเมื่อมันเข้าไปแล้วเอาออกก็ไม่ได้ แล้วมันก็มีชีวิตอยู่ในนั้นเป็นเวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์ทีเดียว แล้วเข้าไปไม่ใช่เข้าไปทำให้นำรุดรู้สึกกระวนกระวายลำบากเหลือเกิน แล้วถึงขนาดนี้เข้าไปแล้วไปทำลายอวัยวะสำคัญที่อยู่ในร่างกาย ไปกัดกินสมอง ไปกัดกินตับไปกัดกินไตไปกัดกินปอดไปกัดกินหัวใจจนนำรุดเนี่ยแทบจะเสียสติไปเลย แล้วอัลลอฮ์ก็โดนบันดาลเจ้าถือว่าเจ้าเป็นพระเจ้าใช่ไหมยิ่งใหญ่ใครทำอะไรเจ้าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นข้าจะให้สิ่งที่เล็กที่สุดนี่แหละที่เจ้าก็ทำอะไรไม่ได้ที่เจ้าคิดว่ามันไม่มีอำนาจทำให้เจ้าตายทำให้เจ้าเห็น แล้วในที่สุดบั้นปลายสุดท้ายแล้วทำยังไงขณะที่บรรดาข้าราชบริพารมาอยู่เต็มพระราชวังเต็มไปหมดเลยดำรุดทนสภาพนั้นไม่ได้แล้วที่มันเข้าไปกัดกินอยู่ข้างในเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วทำยังไงล่ะ นำรุดก็สั่งให้ราชองครักษ์ให้บรรดาทหารกล้าทั้งหลายแหล่อยู่กลางพระราชวังเลยช่วยเอารองเท้าที่ตัวเองใส่นะแต่ละคนเอามาตบเอามาตีที่หัวที่ศีรษะแล้วเอามาตีที่ใบหน้าฉันหาทางทำไงก็ได้ให้ไอ้ตัวริ้นอะไรที่มันเข้าไปทำลายร่างกายของฉันเนี่ยออกไปให้ได้ ผลสุดท้ายนำรุดก็ตาย แล้วให้ทุกคนได้เห็นอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนี่คนที่อัลลอฮ์เอาทำให้เห็นตรงกันข้ามเลยเจ้าคิดว่าเขาเป็นพระเจ้าเจ้าบังคับให้ใครตายและให้ใครเป็นได้แต่นี่อัลลอฮ์ก็ไม่เห็นสิ่งที่ทำให้เจ้าตาย แค่สัตว์เพียงตัวริ้นตัวอะไรตัวเล็กๆแทบจะมองไม่เห็นก็เข้าไปทำลายชีวิตของเจ้ามันน่าอัปยศไหมล่ะ คนที่เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ปกครองคนทั้งหมด แต่ผลสุดท้าย เป็นคนสั่งเองให้คนใกล้ชิดทหารช่วยถอดรองเท้ามาเอามาตีที่หัวฉันเอาไปตีที่ศีรษะฉันเอามาตีที่หน้าฉันทำยังไงก็ได้เขย่าทำอะไรให้มันดูเป็นสภาพที่อัปยศที่สุดเพื่อจะให้ตัวไอ้ตัวนั้นมันออกมา แต่ในที่สุดมันก็ไม่ออกมาแล้วมันเขาก็ตายอย่างอัปยศอดสูที่สุด นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้และเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะให้คนใกล้ชิดคนที่เป็นเฉลียทั้งหลายแหละจะได้รู้ว่านี่คือผลลัพธ์ ของคนที่อัปยศอดสูผลลัพธ์ของคนที่ตะกับบุรคนที่ลืมตัวลืมตนมาโดยตลอด แล้วสิ่งที่นี้จึงเป็นข้อคิดข้อเตือนใจ แล้วเราล่ะครับท่านพี่น้องที่เคารพรัก เราจะเป็นอย่างนั้นไหม ไม่ต้องพูดถึงนะที่อัลกุรอานพูดถึงนะให้เห็นในดุนยาให้เซฟไว้ให้ดูก่อนนะเนี่ยบั้นปลายสุดท้ายคนที่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหลือเกินเหนือมนุษย์ตายขนาดนี้ตายแบบนี้โดนรองเท้าแตะตบหน้าโดนรองเท้าแต่ละคนเอามา นี่คือความอัปยศอดสูอาคิเราะห์ไม่ต้องพูดถึงมันยิ่งกว่านี้เยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์เตือน ความยิ่งใหญ่ การตะกับบรความยิ่งใหญ่ความ สูงส่งเปรียบเสมือนอาภรณ์ของข้า ใครก็ตามบังอาจที่จะไปดึงอาภรณ์ของข้าเอามาสวมใส่เป็นของตัวเองแม้เพียงเล็กน้อย ในวันอาคิเราะห์ ข้าจะจับเขาคว่ำหน้าลงไปในไฟนรกตลอดกาล ขอวิงวอนแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอได้ห่างจากสภาพอย่างนี้เถอะ ขอให้เราทุกคนอยู่ในลักษณะของคนที่เป็นบ่าวมุมินผู้ที่น้อมยอมจำนนและนอบน้อมถ่อมตนและเรายังคงเป็นที่รักของพระองค์ตลอดไป บารักัลลอฮุลีฟิลกุรอานอะซีมวะนะฟะอานีวะอียากุมมินอายาติกิลฮะกีม วะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮุอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีม